5 คำพูดและการลงมือทำที่ทรงพลังที่ใช้ทุกครั้งนะคะ ได้ผล 100% ในการขายได้แน่นอนค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือคุณจะต้องกลับมาดูค่ะว่าภาคนำเข้าของคุณเนี่ยมีมากเพียงพอแล้วหรือยัง กลับไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าๆบ้างไหม ถ้าคำตอบคือไม่ คุณก็แค่กลับไปหาลูกค้าเพิ่มมากขึ้นในลูกค้าใหม่และกลับไปปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่2ถามตัวเองค่ะว่าทำภาพ ในการขายสินค้าในการโปรโมทเนี่ยสวยพอแล้วหรือยัง ถ้ายังคุณก็ทำให้มันสวยขึ้นพัฒนาทำภาพทำคลิปให้มันสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ คุณจะต้องทำรีวิวค่ะ เพิ่มรีวิวให้น่าเชื่อถือ ขอรีวิวเวลาขายสินค้า ขอรีวิวกับลูกค้ามาค่ะ ลงโปรโมทรีวิวมากขึ้นค่ะ ข้อที่4จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ค่ะ เพื่อให้มันน่าสนใจทำให้เขาสนใจสินค้าของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ และเป็นการกระตุ้นการตัดสินใจด้วยค่ะ ข้อที่5คุณจะต้องออกมาสร้างตัวตนให้น่าเชื่อถือค่ะ เพราะการที่คุณนะคะทำตัวให้น่าเชื่อถือในการออกมาไลฟ์สด โดยการทำภาพทำคลิปโปรโมตตัวคุณเองทำให้ลูกค้านะคะ เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ เมื่อลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ แล้วคุณทำข้อ1ถึงข้อ4ดีนะคะ รับรองค่ะ ยังไงก็ขายได้แน่นอนค่ะ ด้วยรักจากใจครูดีนี่นะคะ ถ้าเกิดคุณนะคะชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันไปกับให้กับลูกทีมหรือคนที่คุณรักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ